สวัสดีค่ะ Songkhla 1 Station วันนี้เราพาทุกคนมาเกาะติดกิจกรรม 5 สอกันค่ะ วันที่ 23 มีนาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 จัดกิจกรรมรักษาความสะอาดบริเวณอาคารสำนักงาน เพื่อพัฒนาสำนักงานให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย เกิดสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงาน โดยนำกิจกรรม 5 สอได้แก่ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย ซึ่งเป็นกิจกรรมพื้นฐานในการดำเนินงาน มีการปรับภูมิทัศน์ ตกแต่งและทำความสะอาด โดยมีนายประสิทธิ์ หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 และบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 เข้าร่วมกิจกรรม ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 Songkhla 1 Station ก็ขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ